ด้วยการทางหมดทางเส้น อาเวลาโหนตุ ขอจงอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปัชชาโหนตุ ขอจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ ขอจงพากันอยู่เป็นสุขอย่ามีทุกข์เลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอจงรักษาตนของตนให้เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ แก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น กามทุกขาปมุญจันตุ ขอจงได้มีความพ้นทุกข์เถิด ชาลาธรรมัย เราไม่ล่วงพ้นความแก่ชราไปได้ พยาธิธรรมัย เราไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ มรณะธรรมัย เราไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเพสัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น กามะ มีกรรมเป็นของตัว